คาเนง how are you? I'm fine and love you. คาเนง
นี่พี่มามิง you and me is type เดียวกัน
คาเนง ยึกยักรักมามิคาเนงหนูว่างใช่ไหมพี่รู้
เอ้ยพี่มามิงอะไรคะ <laughs> พี่ชอบหน้ามาหนูเหรอ เราไม่ชอบหน้ามาพี่นะ
รีวิวคานิ้งเหรอ หนึ่งคานิ้งน่ารัก สอง นิ้งน่ารักสามนิ้งน่ารักสี่นิ้งน่ารัก
อุ้ยก็หนูไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้เท่าไหร่หนูไม่ได้เด้อ
เส้นผม ผมแข็งนะคะ
แต่ผมชอบคุณ
เออ
โซเคียว
เสื้อเขียว ฉันมีแล้วฉันไม่ต้องเฮ้ยฉันมีอีกนะ
อะไรอย่าไลฟ์หนูไม่เห็นพี่แต่ไลฟ์พี่เห็นหนู
เพลง อ๋อคือต้องเห็นสองอัน
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ พี่มามิงถูกเสมอแม่นเร็ว เอ้ยเวลาดูสอบคณิต อุ้ยอุ้ยมั่นใจ มามิงค่ะมามิงถูกเสมอ
คานิ้งบอกเขาไปว่าพี่มามิงชอบแกล้งสิตากร
พี่มามิงถูกเสมอ
เฮ้ย ปิดไลฟ์ โป้ง เคยเหมือนกันเนี่ย
อ่านไม่ทันอ่ะ
น่าจะมี
ขอโทษค่ะ ขออีกทีขออีกทีนึงค่ะ
ให้ทำน่ารักน่ารัก
โอเค ให้พี่มามิงนะคะทำท่าน่ารักน่ารักแล้วพูดว่าคนิ้งคิดถึงจังเลย
น่ารักคิดถึงคิดถึง
ไหน
โอ้ยเขิน
นี่มัน shipper นี่
หนูจะนับ1 ถึง 3ให้
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่ยังคิดไม่ออกเลยพี่ทำท่าอะไรอ่ะ โอเค
ทำท่าน่ารักน่ารักอะไรก็ได้
เขินแทนนะ เขินแทนนะ
นี้คิดถึงจังเลย
ตอบฉันหน่อยว่าเธอ
นี้คิดถึงจังเลย
กันไม่ต้องหวานต้องแววหรอก
อะไรทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ
คนิ้งคิดถึงจังเลย
ก็คนมันคิดถึง อยากให้เธอมาหา
คนิ้งบอกเขาไปว่าพี่มามิงชอบแกล้งสิตากร
พี่มามิงถูกเสมอ มามิงค่ะ มามิงถูกเสมอพี่มามิงถูกเสมอพี่มามิงถูกเสมอค่ะ
พี่มามิงถูกเสมอ
พี่มามิงถูกเสมอพี่มามิงถูกเสมอพี่มามิงถูกเสมอค่ะ
พี่มามิงถูกเสมอ
พี่มามิง แต่งงานกับมามิงเมื่อไหร่
จะขอแต่งงานเหรอ แต่งค่ะ
ไว้เขิน
<laughs>